สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ครับ โรงเรียนกำลังจะเปิดเทอมแล้วนะครับ และแน่นอนเด็กที่เข้าเนอร์เซอรี่หรือเด็กอนุบาลก็จะเริ่มป่วยมากขึ้นครับ แล้วโรคโรคหนึ่ง ที่เป็นปัญหาอยู่เสมอที่ทำให้หลายๆโรงเรียนต้องปิดไปก็คือโรคมือเท้าปาก มีคำถามมากมายครับ เช่นว่า เด็กต้องเป็นมือเท้าปากทุกคนไหม ก็ส่วนใหญ่ต้องเป็นครับ ในชีวิตหมอเจอผู้ใหญ่ที่เป็นมือเท้าปากไหมเคยเจอสักสองรายครับ เป็นพ่อเด็กติดมาจากเด็กครับ นะครับแสดงว่าปู่ย่าเลี้ยงมาดีมาก คุณพ่อไม่เคยสัมผัสกับเชื้อมือเท้าปากเลย แต่โดยรวมๆครับคิดว่า เด็กไทยทุกคนต้องผ่านการเป็น โรคมือเท้าปาก เพียงแต่ว่าอาการจะชัดเจนจนกระทั่งหมอรู้หรือพ่อแม่รู้หรือเปล่า บางทีก็ติดเชื้อไปแล้วโดยไม่รู้ตัวนะครับ เป็นโรคที่ติดต่อง่ายมาก ติดต่อกันอย่างไรก็ติดต่อทางการสัมผัสครับ นะครับ เหมือนกับโคโรนาไวรัสเลยครับ นั้นการสัมผัสเป็นเรื่องสำคัญนะครับ การไอจามรดกันยังไม่ สำคัญเท่าการสัมผัส เพราะฉะนั้นไม่ว่าหมอจะพูดเกี่ยวกับมือเท้าปาก หรือเกี่ยวกับโคโรนาไวรัส สิบเก้า การสัมผัสจะต้องเป็นหัวใจครับ พยายามอย่าไปแตะ อะไรเยอะแยะนะครับ ที่เรียกว่า contactless กดลิฟต์ระมัดระวัง เปิดประตูดีๆ เปิดประตูแล้วถือว่าสัมผัสแล้วนะครับไปจับปากกาตามที่ต่างๆ ตอนนี้จะต้องเข้าห้างแล้วอาจจะต้องมีเซ็นชื่อไว้ก่อนเข้าไป ซื้อข้าวของ อันนี้ครับเป็นการไปสัมผัสกับ สิ่งที่ต้องระมัดระวัง ต้องไม่ลืมล้างมือหรือใช้แอลกอฮอล์เจล นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นในเนอร์เซอรี่จะทำอะไรครับ ก็ล้างของเล่นไงครับ นะครูก็จะทำความสะอาดของเล่น ประตูลูกบิดอะไรเนี่ย ซึ่งเป็นเรื่องวุ่นวาย นะครับ หรือถูพื้น เพราะว่าเด็กเนี่ยเล่นอยู่กับพื้น นะครับ ยังไงก็ตามเนี่ยก็ อาการก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ตามชื่อของมันนะครับ ปากก็มีแผลในปาก เป็นอันแรกที่มักจะเกิดขึ้นก่อน แผลก็จะ เป็นเยอะเป็นน้อยได้ทั้งนั้นนะครับ จากแผลในปากต่อมาก็จะมีแผลขึ้นที่มือนะครับ ก็เป็นตุ่มใสๆ ส่วนใหญ่ที่อยู่ที่ฝ่ามือ เท้าก็อยู่ที่ฝ่าเท้านะครับ เท้านี่มันจะมาหลังสุดเลย เพราะฉะนั้นแล้วแต่ว่าคนไข้จะมาหาเราตอนไหน ถ้ามาหาตอนที่มีแผลในปาก ที่มือที่เท้ายังไม่ขึ้น หมอจะรู้ได้ไงว่าเป็นมือเท้าปาก ก็ต้องเฝ้าดูอาการต่อ แต่ถ้ามีมือขึ้นมาแล้วเราเดาได้เลยว่าเป็นมือเท้าปากแล้ว ที่เท้าอาจจะยังไม่มีก็แล้วแต่ นะครับ เพราะฉะนั้นบางครั้งมันชื่อมือเท้าปากก็จริง แต่บางครั้งมันก็ไม่ได้เป็นตุ่มทั้งสามแห่งนี้แหละครับ นะครับ แต่ว่าในปากมักจะมีนะครับ เพราะฉะนั้น ที่มือที่เท้าเนี่ยไม่มีอาการอะไรหรอกครับ แต่ที่ปากทำให้เจ็บปากได้มากๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ยาชาทา ถ้าทาไม่ถึงเราจะให้กินของเย็น ซึ่งจะทำให้เด็กชาและกินได้มากขึ้นนะครับ รุนแรงไหมนะครับ ปัญหาของโรคมือเท้าปากอยู่ที่สองเรื่องครับ หนึ่งคือไข้สูง ระวังชัก เช็ดตัวดีๆ กินยาแก้ไข้ สองสาม วันไข้ก็จะลดลง อันที่สองแผลในปากครับ จะทำให้เจ็บปากมาก เราเป็นแผลร้อนในแผลเดียวในปากเรายังเจ็บเลยครับ เด็กมีสิบแผลครับนะครับ เพราะฉะนั้นการกินของเย็น การกินไอติม การอมน้ำแข็งเพื่อทำให้ชา ก่อนที่จะกินข้าว ก่อนที่จะกินนม จึงมีประโยชน์ครับ พ่อแม่หลายคนรู้สึกว่าหมอแปลกจังเลยอะเวลาป่วยทำไมลูกกินของเย็น อันนี้เป็นข้อยกเว้นครับ เจ็บปากเจ็บคอมาก กินของเย็นและจะทำให้กินได้มากขึ้นนะครับ ถ้าไม่อยากให้กินของเย็นก็ใช้ยาชา ยาชาก็ทาไม่ง่ายนะครับ มีแผลเป็นสิบแผลเลย บางแผลก็อยู่ลึก มันก็ใช้ร่วมๆกันนะครับ ระหว่างยาชากลั้วปากนะครับ หรือจะใช้ กินของเย็นร่วมด้วยก็ได้นะครับ อันนี้เป็นอาการนะครับ ซึ่งแผลนี้ก็ใช้เวลา สามถึงห้า วันก็หายไป อาการดูไม่หนักหนามากครับ มีแค่ไข้สูงกับแผล แต่ภาวะแทรกซ้อนสิครับสำคัญมาก ปกติโรคมือเท้าปากเนี่ยเกิดจากไวรัสตัวหนึ่งชื่อคอกซากี ตัวนี้ไม่ค่อยรุนแรง ไม่ค่อยอันตราย แต่ส่วนน้อยมือเท้าปากเกิดจาก อี วี เจ็ดสิบเอ็ด เอนเตโรไวรัส เจ็ดสิบเอ็ด อันนี้รุนแรงครับ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าติดเชื้อ อี วี เจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งจะออกมาเป็นโรคมือเท้าปาก หรือออกมาเป็นโรคอื่นๆก็แล้วแต่ละนะครับ จะสามารถเกิดภาวะแทรกซ้อนอันนี้ครับ แกนสมองอักเสบถึงตายนะครับ พ่อแม่จะต้องรู้ว่าจะมีอาการเหล่านี้รีบมาหาหมอทันที กระตุกชักเกร็งเซ ถ้ามีอาการเหล่านี้ต้องรีบกลับมาหาเราครับ เพื่อเราจะได้รีบรักษาให้ทันนะครับ คนไข้มือเท้าปากส่วนใหญ่จะไม่เกิดแกนสมองอักเสบ แต่หมอจะไม่ลืมที่จะบอกคนไข้เสมอเลยว่า ถ้าเป็นมือเท้าปากต้องเฝ้าดูอาการของแกนสมองอักเสบ ซึ่งถ้าเกิดขึ้นต้องรีบมาหาหมอโดยเร็ว เน้นอีกทีนะครับ กระตุก ชัก เกร็ง เซ นะครับ รักษายังไงเราได้บอกไปแล้วครับนะครับว่าไข้เช็ดตัวยาลดไข้ แผลในปากกินของเย็นใช้ยาชา แกนสมองอักเสบให้ภูมิสำเร็จรูปตัวหนึ่งชื่อ ไอ วี ไอ จี นะครับ ป้องกันได้ไหมยังไม่มีวัคซีนครับ ในอนาคตน่าจะมีวัคซีน อี วี เจ็ดสิบเอ็ด ก็น่าจะรุ่นหลานของคุณพ่อคุณแม่น่าจะมีโอกาสได้ใช้วัคซีนตัวนี้ สังเกตนะครับ สี่โรคสำคัญที่เกิดขึ้นในเนอร์เซอรี่ ไข้หวัดใหญ่มีวัคซีนแล้ว อีสุกอีใสมีวัคซีนแล้ว อาร์ เอส วี รอวัคซีนอยู่ และ อี วี เจ็ดสิบเอ็ด ที่ทำให้เกิดมือเท้าปากรอวัคซีนอยู่ สองโรคมีวัคซีนในการป้องกัน สองโรครอวัคซีนที่จะใช้ในอนาคต ทั้งนี้ทั้งนั้นเราให้อยากจะให้เด็กเราป่วยน้อยที่สุด และปลอดภัยจากโรคติดเชื้อ โดยเฉพาะโรคติดเชื้อที่ป้องกันได้ด้วยวัคซีนครับ ก็ขอให้การไปโรงเรียนของเด็กนี้ การเปิดโรงเรียนครั้งนี้นะครับ เด็กมีความสุข ครูมีความสุข พ่อแม่มีความสุข และมีโอกาส ติดเชื้อโรคไม่มากนักนะครับ หวังว่าโควิด สิบเก้า จะไม่กลับมาด้วยการเปิดเมืองหรือเปิดโรงเรียนครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ